วิธีลบไฟโชว์กรองโซล่านะครับ โฟต้า fortuner หรือ vigo ตัวเดียวกันนะครับ ไฟรูปสัญลักษณ์นี้ ข้างฝานะครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีลบให้ครับ ให้เปิดฝากระโปรงหน้ารถนะครับ จะมีกรองโซล่าเนี่ยและมีแจ็คไฟฝั่งซ้ายมือ ให้ ดับสวิตช์ กุญแจและเดินมาหน้ารถเปิดฝากระโปรง แล้วก็ดึงแจ็คไฟตัวที่อยู่ที่กรองอากาศออกตัวนี้นะครับ ดึงออกนะครับแจ็คอันนี้ ถอดกรองอากาศมาก็จะต้องเปลี่ยนกรองด้วยนะครับ มันใช้หลายวันแล้วมันสกปรกแล้วล่ะ แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างใหม่ แล้วก็เข้าไปในรถแล้วไขสวิตช์กุญแจ แล้วก็เดินออกมาเสียบปลั๊กตัวนี้ครับ มันก็จะหาย ครับเนื่องจากกรองอากาศมันตันนะครับ ก็ถอดมาแล้วก็ไปเปลี่ยนไส้ในนี้นะครับ สอนรีเซ็ตฮะ ถอดมาฮะในนี้เป็นกรองนะครับ ผมให้ลูกน้องเอาไปซื้อแล้ว เลยไม่ได้ให้ดูนะครับ เป็นกรองเราเปลี่ยนใส่เข้าไปเดี๋ยวสอนวิธีการดับให้ครับ โอเคนะครับ มันจะอยู่ตรงเนี้ย ถอดออกถอดแล้วออกเปลี่ยนแล้วก็ดับ ครับกรองอากาศมาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนกรองอากาศเดี๋ยว ก็จะลบไฟให้ครับ นี่คือสัญลักษณ์รูปกรองโซล่านะครับ อาจจะมีน้ำอาจจะสกปรกหรืออะไรมันขึ้นมา เราก็สามารถลบมันได้นะครับทำตามที่ผมบอก